สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับผมรุ่งอรุณวาไรตี้อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเอามะขามแบบเอียงแบบนี้สไตล์ ภูเขาแบบนี้นะครับวันนี้นะฮะผมจะบอกวิธีการปลูกนะครับ การปลูกการทำกระถาง นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ การ ดินสูตรดินปลูก การให้ปุ๋ยการให้อาหารแบบนี้นะครับ ผมจะพูดไว้ในคลิปนี้นะครับ ติดตามชมได้เลยนะครับผมนะครับ มะขามต้นนี้หรือกระถางนี้นะครับผมปลูก ผมดูเดือน วันที่วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดมิถุนายน ขอโทษทีครับวันที่เจ็ดพฤศจิกายนปีสองพัน สองพันสิบแปดนะครับหรือปีสองห้าหกหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ แนวคิดในการปลูกของผมแบบนี้คือมันเป็นภาพจำนะครับนี่เป็นภาพจำจริงๆเลยเวลาผมไปเที่ยวนะครับผมจะทำงานลักษณะแบบนี้ออกมานะครับเพราะว่าผมชอบประทับใจ เพื่อนๆลองสังเกตนะฮะถ้าเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้สมมติว่าเป็นด้านล่างเวลาที่เราไปนะครับ เรามองขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยเราก็จะเห็นต้นไม้ที่เรียงรายกันแบบนี้นะครับนี่คือภาพจำนะผมก็จะจำมาผมอยากจะเห็นแบบนี้อยากจะทำแบบนี้ไว้ดูที่บ้านเองเลยผมก็ ทำเลยฮะเพาะ เริ่มเพาะก็คือเอียงๆแบบนี้เลยนะครับกระถางผมก็จะทำเป็นเอียงแบบนี้จะจะมีขนาดเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับมีขนาดเล็กกว่านี้แล้วผมก็เพาะแบบนี้เอียงแบบนี้เลย ในตอนที่เราเพาะใหม่ๆเนี่ยทำยังไงดินถึงจะไม่ไหลลงเวลาเรารดน้ำหรือเวลาฝนตกผมก็จะใช้ผ้าขาวบางแบบนี้ฮะห่อ ผ้าขาวบางเนี่ยมันจะช่วยให้ดินไม่ไหล ห่อดินก่อนเลยฮะห่อดินมาไว้กับกระถางที่เป็นร่องแบบนี้ที่เป็นรางแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เจาะรูเจาะรูตรงผ้าขาวบางเนี่ยก็จะใช้เมล็ดมะขามเนี่ยหยอดเข้าไปในรูเลยนะฮะว่าเราจะปลูกตำแหน่งไหนนะครับหลังจากนั้นก็รดน้ำปกติฮะเหมือนเพาะ ปกติทั่วไปเลยอันนี้ผมเพาะ แบบนี้เลยนะครับไม่ได้ไปย้ายต้นมะขามจากที่อื่นมาใส่แบบนี้นะครับ นี่ก็คือเพาะใส่ในนี้เลยแล้วก็เลี้ยงเข้ามาเรื่อยๆนะฮะคิดดูฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่เคยเปลี่ยนดินเลยนะครับไม่เคยเปลี่ยนดินไม่เคยมีแต่ผ้าขาวบางก็ยังอยู่แต่ว่าไอ้ที่เห็นขาวๆเนี่ย คือผมเอามาเพิ่มเติมหลังจากที่มาเปลี่ยนเป็นกระถางใบนี้นะครับเพราะว่ากระถางมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับวันนี้ผมจะมาตัดแต่งกิ่งเขานะครับแล้วก็ เข้าเลือดนิดหน่อยดูกิ่งไหนที่หลุดฟอร์มไปแล้วก็ปูมอสวันนี้ผมได้มอสมานะครับ ก็จะมาปูมอสส่วนด้านล่างเนี่ยผมจะปลูกเป็นยูฟอร์เบียนะครับน่าจะเป็นยูฟอร์เบียเดคายี่นะครับ เพราะที่ผมเลือกใช้ประเภทนี้คือหนึ่งเขาอยู่ร่วมกันได้เพราะผมเคยปลูกหลายหลายหลายกระถางแล้วสองมันโตช้ามันจะไม่ไปแย่งซีนหรือว่าโตเร็วเกินไปเกินกว่ามะขามเกินไปแล้วก็เหมือนกับเป็นไม้ล้ออยู่ด้านล่างแต่ถ้าเป็นภาษาบอนไซจริงๆเขาอาจจะเรียกว่าคุซาโมโนะอย่างเงี้ยครับ เป็นเราเรียกว่าเป็นเครื่องเคียงเป็นไม้ล้อบอนไซเรานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกระถินนี่เพมหน้าเพมหน้านี่มาปลูกทีหลังตอนที่ย้ายกระถางมานะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมตัดแต่งใบเลยนะครับอ่าอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการให้ปุ๋ยนะครับ หลายคนสงสัยว่า ในเมื่อมีดินอยู่แค่นี้นะครับ มีดินอยู่เท่านี้แล้วมะขามจะงอกงามจะมีชีวิตอยู่รอดได้อย่างไรนะครับ จริงๆแล้วต้นไม้ที่เกิดในดินนะฮะเขาไม่ได้กินดินเป็นอาหารนี่คือขออนุญาตพูดตรงๆแบบนี้นะครับ เพราะว่า มะขามเขาจะกินสารอาหารที่อยู่ในดิน แล้วก็ดินเป็นที่ยึดเกาะของต้นไม้ นี่ก็เหมือนกันครับ เรามีต้นไม้ เรามีดิน นิดหน่อย คือให้เขายึดเกาะเป็นที่ยึดเกาะให้เขา แต่ว่าเรามีสารอาหารให้เขา ผมจะใช้เป็นปุ๋ยละลายช้า นะครับ ที่ผมใช้นะ ก็เป็นปุ๋ยเคมีนั่นแหละ แต่จะเป็นสูตรละลายช้านะครับ เหตุผลก็เพราะว่า เวลาเราให้แบบนี้มันจะ ค่อยๆปล่อยสารอาหาร ลงมาให้กับต้นไม้ ผมจะใส่แบบนี้ เป็นตะกร้อแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้เราก็หาได้ตามร้านขายอุปกรณ์ การเกษตรทั่วไปนะครับ หรือร้านขายต้นไม้ก็จะมี พอเราใส่ปุ๋ยเสร็จเราก็จะมาปักไว้แบบนี้นี่นะฮะ ลองซูมเข้ามาดูใกล้ๆก็ได้ครับนี่นะครับ เราก็จะปักไว้เลยอาจจะหนึ่งถึงสองตะกร้อสามตะกร้อก็อยู่ที่เราเลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็รดน้ำตากแดดตากฝนได้ปกติเลยนะครับ ส่วนขาผมจะเชื่อมจากเหล็กกาวไนท์เป็นเหล็ก อ่าเขาเรียกว่าปลอดสนิมอ่าไม่ไม่เป็นสนิมแต่ก็ทาสีนิดนึงอย่างเงี้ยครับผม นี่นะครับ พอดีวันนี้ยอดเข้ามาใบเข้ามาเยอะต้องมาลิดออกหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยเราค่อยมาดูฟอร์มเขาอีกทีนะครับ มาคุมทรงเขาอีกทีว่าจะประมาณไหน ตัดแต่งกิ่งเสร็จผมก็จะ ปลูกมอสนะครับเพื่อ ให้มันดูแลเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะกินเวลาของเพื่อนๆเยอะเกินไปโอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ที่ตัดแต่งเนี่ยคือเราคุมทรงเท่านั้นนะครับลวดผมก็จะไม่ได้เข้าอะไรมากมายแล้วเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมถือว่าขนาดเนี้ยประมาณเนี้ยก็โอเคสำหรับผมแล้วนะครับ เราอาจจะไม่ได้ทำอะไรเยอะไปกว่านี้แล้วนะครับแค่คุมไม่ให้เขาผิดฟอร์มที่เรา จัดไว้มากนักเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าผิดฟอร์มออกหลุดฟอร์มออกไปมากๆเราก็ต้องตัดแต่งใหม่เข้าลวดใหม่อย่างเงี้ยครับผม อันไหนที่ไม่ใช่เราตัดออกได้เลยครับ มะขามเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นไม้พื้นถิ่นบ้านเรานี่แหละครับปลูกเลี้ยงง่ายไม่จุกจิกนะครับแล้วก็ เป็นไม้มงคลด้วยนะครับถ้าเขาบอกว่าถ้าใครปลูกไว้ในบ้านเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเสริมบารมีอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ที่แน่ๆล่ะถ้าเราปลูกเนี่ย เราได้ความสดชื่นนะครับ เหมือนกับได้ปรับภูมิทัศน์ในบ้านเรานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ คือบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ตัดแต่งออกเลยเนี่ย กิ่งข้างล่างพอเขาไม่โดนแสงเนี่ยเขาก็จะทิ้งกิ่งนะครับ ก็อาจจะทำให้ เสียทรงเสียฟอร์มได้ อันนี้ก็ยาวไปตัดออกเลยได้ นะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวท่านนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ก่อนเราจะปูมอสเนี่ยนะครับ ต้องเปียกนะครับ ดิน คนเขาต้องเปียกโชกเลย ผมจะสเปรย์น้ำให้เปียกโชกเลยนะครับ หมายว่าผม ไม่แน่ใจว่าลืมพูดประเด็นไหนไปหรือเปล่า หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัย สามารถทักถามได้เลยนะครับ ทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะครับ ฝากถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมาตอบทีหลัง อาจจะไม่ได้ตอบเลยทันทีนะครับ ต้องขออภัยด้วย เพราะมีหลายท่านถามมา บางทีผมก็เพิ่งเห็นคอมเมนต์เหมือนกัน นะครับ แต่ตอบทุกคนครับ นี่นะฮะ ก็ มันเป็นภาพจำนะนะ เวลาเราไปเที่ยวเนี่ย อย่างพวกสไตล์เกาะ สไตล์ภูเขา เขื่อนน้ำตกเนี่ย ผมก็จะเอามาทำนะฮะ อาจจะ อ่า สเกล สัดส่วนอาจจะไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไร เราดูแล้วสบายตาสบายใจเราก็โอเคละ แต่ถ้าพูดถึงงานสเกล งานโมเดลอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่เป๊ะฮะ อย่างที่บอก แล้วอาจจะไม่เข้าตำราบอนไซด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เอาที่เราชอบ เอาที่เราสบายใจเลยแล้วกัน จริงๆบอนไซก็คือการย่อส่วนของต้นไม้ที่อยู่ในธรรมชาติมาไว้ในกระถาง กระถางก็จะอาจเป็นทรงเตี้ยแบนนะครับ มีพื้นที่จำกัดนะครับ อันนี้คือ หลักบอนไซจริง บอนไซจริงที่เกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ย อย่างที่เราไปอ่านประวัติเนี่ย ก็คือเขาจะขุดไม้จากป่ามาเลย จากธรรมชาติ จากภูเขาสูงชันแบบเนี้ย นะครับ ขุดมาแล้วก็มาใส่ในกระถางที่มีพื้นที่จำกัดเลย แล้วก็ปลูกเลี้ยง บังคับเขาให้ได้ ตามที่เราต้องการอย่างเงี้ยครับผม แต่พอหลังๆมาก็มีคนทำกันเยอะนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็มีตำราเขียนขึ้นมา ถ้าเป็นบอนไซที่ส่งเข้าประกวดจริง จริงก็ โอ้เยอะเลย นะครับ ลองลองไปหาอ่านดูนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมทำแบบที่สไตล์ที่เราชอบเลยนะครับ อาจจะไม่ได้อิงตำราบอนไซนักนะครับผม ผมจะออกในแนว landscape มากกว่าครับ เป็นงานที่มีภูมิทัศน์เข้ามาร่วมด้วย เพราะเราชอบแบบนี้นะ ชอบสไตล์นี้ นะครับ ผมว่าหลายคนก็คงแบบ ไม่ต่างกันเนาะ ผมว่ามันทำให้มองดูไม่ไม่ได้หมายความว่าบอนไซไม่สวยนะครับ จริงๆบอนไซสวยมากนะครับ ผมเองเลยชอบเลยแหละฮะ ชอบเลยครับบอนไซเนี่ย แต่บางอย่างเนี่ยอย่างที่บอกฮะ เราจะไปตีเป็นบอนไซทัทีเดียวไม่ได้ เดี๋ยวชื่อบอนไซเขาเสียนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกฮะ มันไม่ได้เข้าตำราบอนไซนะครับ แต่มันอาจจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันพวกเดียวกันได้เป็นงานสวนสวนถาดเขามออะไรพวกเนี้ยเนาะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะปูมอสเข้าไปนิดหน่อยผมจะไม่ปูทั้งหมดครับก็จะได้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวนะฮะ สำหรับ นะครับอ่าส่วนเป็นพวกไม้อื่นๆนะครับเป็นงานโมเดลอื่นผมก็จะมีทำอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับคนที่ชอบแล้วก็สนใจเหมือนเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับผม เมื่อปลูกมอสเสร็จแล้วก็สเปรย์เลยครับสเปรย์น้ำให้ความชุ่มชื่นเขา ถ้าปลูกมอสแล้วนะครับความชื้นอย่าขาดนะครับไม่งั้นมอสก็จะอยู่ได้ไม่นานนะครับผม จะประมาณนี้ครับ เพื่อนๆลองจินตนาการนะครับนี่คือ อย่างที่เรามองอย่างที่ผมบอกฮะ ถ้าเรายืนอยู่ข้างล่างจุดใดจุดหนึ่งข้างล่างเวลามองขึ้นไปก็จะเห็นภูเขาเห็นต้นไม้บนภูเขาแบบเนี้ย อันนี้เป็นภาพจำของผมจริงเลยทั้งอ่าอย่างเราเคยไปเที่ยวต่างประเทศหรือไม่ต้องฮะในบ้านเรานี่แหละฮะ ก็จะเห็นลักษณะนี้ นะครับ มีงานอีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่ผมเคยลงไปแล้วมั้งนะฮะก็จะมีการก่อหินการการพังทลายของดินแบบเนี้ยนะครับผมอันนั้นจะเป็นกึ่งกึ่งโมเดลเลยนะครับ โอเคนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีข้อสงสัยหรือทักถามอะไรเนี่ย สามารถอ่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะกดติดตามเพจรุ่งอรุณวาไรตี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คง จบเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนครับที่รับชมขอบคุณครับ